ที่เมืองจีน หลายร้อยปีก่อน มีแม่ทัพคนหนึ่ง เล่นหมากล้อมเก่งมากนะ ไม่เคยแพ้ใครเลย วันหนึ่งก็ได้รับบัญชาให้ไปออกรบ ระหว่างที่กรีธาทัพเนี่ยก็ ผ่านหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็ไปเหลือบเห็นบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆ ติดป้ายว่า หมากล้อมอันดับหนึ่งของแผ่นดิน พอเห็นป้ายนี้นั่นแหละนะ แม่ทัพนี่ก็ รู้สึกถูกท้าทาย อดรนทนไม่ได้นะ ก็เลยให้หยุดทัพ แล้วลงไป ลงจากหลังม้า ไปถามหาเจ้าของบ้าน แล้วก็ชวนเล่นหมากล้อม บอกว่าเล่นไปได้สามตาเนี่ย แม่ทัพชนะทั้งสามตาเลย ไม่ดีใจมากนะหัวเราะ หัวเราะเยาะใส่ เจ้าของบ้าน แล้วก็บอกว่าเนี่ย ปลดป้ายได้แล้วนะ เสร็จแล้วก็ ขึ้นม้า เดินทางไปออกรบนะ ด้วยความดีใจ ผ่านไปไม่นานเนี่ย เมื่อแม่ทัพเนี่ย ได้ชัยชนะจากศึกสงครามก็ กลับมาอย่างที่เดิม ผ่านหมู่บ้านนั้นก็เห็น บ้านหลัง ที่ตัวเองเนี่ยเคยลงไปท้าดวลหมากล้อมเนี่ย ก็ยังคงติดป้ายนั้นอยู่นะ ป้ายว่าเนี่ยหมากล้อมอันดับหนึ่งของแผ่นดิน ก็เลย หยุดทัพนะแล้วก็ลงไป จากหลังม้าเพื่อที่จะ ไปท้าดวลนะ กับเจ้าของบ้านหลังนั้นกะจะสั่งสอน นะให้รู้ว่าใครเป็นใคร แต่ปรากฏว่า เล่นสามตานี่แม่ทัพแพ้ทั้งสามตาเลย ทั้งสามกระดานเลย ประหลาดใจมากนะ แล้วถามว่า เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยฉันชนะเจ้าเนี่ยทั้งสามกระดานเลย แต่คราวนี้ทำไมเนี่ยถึงแพ้ทั้งสามกระดานรวด เจ้าของบ้านคนนั้นก็ พูดว่า ครั้งก่อนเนี่ยท่านแม่ทัพ กำลังจะไปออกรบ ข้าน้อยก็ไม่อยากทำให้ท่านเนี่ย เสียกำลังใจ แต่คราวนี้ท่านแม่ทัพ ได้รับชัยชนะจากศึกสงครามแล้ว ข้าน้อยก็เลยไม่ออมแรงแล้ว ก็แสดงว่าเจ้าของบ้านนี้เก่งจริงๆนะ แต่แม้ว่าจะเก่งนะ ธรรมดาคนคนเก่งเนี่ยก็ย่อมมี ความถือตัวว่าฉันเก่งกูแน่ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ แต่เจ้าของบ้านนี้แกยอม แกยอมแพ้ แม่ทัพ เพราะอะไร เพราะแกรู้ว่าแม่ทัพเนี่ยกำลังจะไปทำ นะคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดิน ถึงแม้ว่าแกจะมีถึงแม้ว่าเจ้าของบ้านเนี่ย จะเก่งเพียงใดเนี่ยแต่ก็ไม่ยอมให้ความ เก่ง หรือความยึดมั่นในอัตตาว่ากูเก่งเนี่ย มาครอบงำใจ จนกระทั่งลืมนึกถึงสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า จริงๆเนี่ยนะเจ้าของบ้านหลังนั้นเนี่ยก็สามารถจะเอาชนะ แม่ทัพคนนั้นเนี่ย ได้ไม่ยาก แต่เลือกที่จะยอมแพ้นะ เพราะเห็นแก่ สิ่งอื่นที่สำคัญกว่าชัยชนะของตัว นั่นคือนะ ชัยชนะของ บ้านเมืองหรือของแผ่นดิน อันนี้ก็นับว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจนะ ธรรมดาเนี่ยคนเก่งเนี่ย ยิ่งเก่งมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีความยึดมั่นสำคัญหมายว่ากูแน่กูแน่ อันนี้เป็นธรรมดาของอัตตานะ ซึ่ง มันจะไม่ยอมแพ้ ถ้าว่ามีโอกาสที่จะชนะก็จะไม่ยอมแพ้ แต่ว่าเจ้าของบ้านรายนี้เนี่ย ก็ไม่ยอมให้อัตตามันครองใจ จนกระทั่งลืม ลืมนึกถึงสิ่งที่สำคัญกว่า หรือมองข้ามนะ สิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนรวม พูดง่ายคือว่าไม่ได้นึกถึงแต่ตัวเอง นะไม่ได้นึกถึงแต่การสนองปรนเปรออัตตา แต่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะ เมื่อ พบว่าตัวเองเก่ง ไม่ว่าเก่งทางใดก็ตามเนี่ย ก็มักจะปล่อยให้อัตตาหรือความยึดมั่นถือมากูเก่งเนี่ยมันครองใจ จนกระทั่งลืมนึกถึงสิ่งอื่น ซึ่งสำคัญกว่า แล้วมันไม่ใช่แค่ความเก่งอย่างเดียวนะ บางครั้งความถูกต้องเนี่ย ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่า ว่า ฉันถูก ถ้าปล่อยให้ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นว่ากูถูกกูถูกเนี่ยมันคลองใจ ก็อาจจะ ละเลย หรือว่าลืมสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า มีครอบครัวหนึ่งนะพ่อแม่ลูก อยู่กันสามคน แม่ไม่สบาย ไม่สบายมากด้วย พ่อก็เลยบอกให้ลูกซึ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ย รีบไปซื้อยา จากร้านของสินแสซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งนะของคลอง พ่อจะดูแลแม่นะ ส่วนลูกนี่ให้รีบไปซะ รีบไปซื้อยามาเร็วๆลูกก็รีบไปทันทีเลยนะ แต่ว่าผ่านไป สองสาม ชั่วโมงลูกก็ยัง ไม่กลับมาเอายามาให้แม่ แม่ก็ อาการก็แย่ลงไปเรื่อยๆ ผู้เป็นพ่อก็เลยร้อนใจนะ ออกไปตาม ตามหาลูก เพราะว่าพอเดินไปถึงสะพานเนี่ยไปเจอลูกเนี่ย ยืนอยู่กลางสะพาน เป็นสะพานที่แคบนะ ยืนอยู่กลางสะพานเนี่ยยืนประจันหน้ากับ ชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง พ่อก็เลยขึ้นสะพานไปถามลูกว่าเนี่ย ทำไมไม่รีบเอายามาให้แม่ ลูกก็ตอบว่าก็ไอ้ผู้ชายคนเนี้ย มันไม่ยอมหลีกทางให้ผมเลย ผมเนี่ยขึ้นสะพานก่อนมัน แต่ว่าพอถึงกลางสะพานแล้วมันไม่ยอมหลีกทางให้ผม ดูจากสารรูปของลูกชายเนี่ยเหงื่อโซกเลยนะ แสดงว่ายืนอยู่บนสะพานนี่มา สองสาม ชั่วโมงแล้ว พ่อก็เลยบอกลูกว่าเนี่ย งั้นลูก ยืนต่อไปนะแต่ว่าเอายามาให้พ่อ เดี๋ยวพ่อเอายาไปให้แม่เอง ลูกชายเนี่ย ก็เลยยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ยอมไปไหนเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่ยอมหลีกทางให้ ก็ไม่รู้ว่า อีกนานเท่าไหร่นะกว่าชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยมันจะกลับไปถึงบ้านได้ เพราะทั้งสองคนก็ไม่มีใครยอมแพ้ใคร ฝ่ายที่เป็นผู้คนที่เป็นลูกชายเนี่ยแกก็ไม่ยอมหลีกทางให้อีกคนหนึ่งนะ เพราะว่า ถือว่าตัวเองเนี่ยขึ้นสะพานก่อน เพราะนั้นเนี่ย จึงไม่สมควรที่จะหลีกทางให้ ไอ้หนุ่มคนนั้น ไอ้หนุ่มคนนั้นมันขึ้นสะพาน ทีหลัง ควรจะหลีกทางให้ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน เพราะต่างฝ่ายต่างก็ถือว่ากูถูกกูถูก ไอ้ฝ่ายแรกเนี่ยฝ่าย หนุ่มแปลกหน้าเนี่ยก็อาจจะที่ไม่ยอมก็อาจจะคิดว่า จะยอมทำไม ยอมก็เสียหน้าสิ ส่วนลูกของชายคนนั้นเนี่ยก็อาจจะคิดว่า ฉันยอมไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า ฉันเป็นฝ่ายถูก นะ ฉันขึ้นสะพานก่อน ก็ควรได้เดิน ลงสะพานก่อน ไอ้ควรที่ควรจะถอย ควรคนที่ควรจะยอมเนี่ยก็คือมึงนั่นแหละ เพราะมึงขึ้นสะพานทีหลัง ชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยทั้งที่แม่ป่วยหนักนะแต่ ตอนนั้นเนี่ย ไม่ยอมหลีกทาง นะ คิดแต่เรียกร้องอีกฝ่ายหลีก เพราะตัวเป็นฝ่ายถูก ไอ้ความยึดมั่นว่ากูถูกกูถูกเนี่ย ถ้าปล่อยมันคลองใจ ก็ ลืมไปเลยนะว่า มันมีสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า คนที่ฉลาดเนี่ย ก็จะไม่มองข้ามสิ่งที่สำคัญกว่า เพราะฉะนั้นจึงพร้อมที่จะยอม เพื่อสิ่งที่สำคัญกว่า และการที่ยอมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นการเสียหน้าแต่อย่างใด แต่ว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยมันก็ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องหน้าตา รวมผสมกับความถูกต้องด้วยนะ ก็เลยไม่ยอม ถ้าเรา ได้ยินเรื่องแบบนี้เนี่ยก็คงจะนึกหัวนะว่าไอ้หนุ่มคนนั้นนี่มันทำไมมันโง่แบบนี้ เรื่องแค่นี้ก็ยอมไม่ได้ ทำไมมันไม่คิดถึงแม่ที่กำลังป่วยหนัก ยืน ประจันกันอยู่บนสะพานเนี่ยสองสามชั่วโมง เพราะไม่ยอม หลีกทางให้อีกคนหนึ่ง ด้วยเหตุด้วยเหตุผลว่าเนี่ย ฉันถูก ฉันมาก่อน คนเรานี่ต้องระวังนะ บางครั้งเนี่ยพอเราไปยึดมั่นในความถูกต้องเนี่ย ไม่ทำให้ เกิดการหลงลืม เพราะความถูกต้องเนี่ย มันกลายเป็นความถูกต้องของกูไปแล้ว หรือว่ากูถูก ก็เลยไม่ยอม ไม่ยอมใคร เดี๋ยวว่าคนที่ไม่ถูก ฉะนั้นที่ มันมีสิ่งอื่นที่สำคัญกว่าที่ เราควรจะ รู้จักยอม ไอ้การยอมหลีกทางให้หนุ่ม แปลกหน้าเนี่ย เพื่อที่ตัวเองจะได้รีบกลับไปบ้านเอายาไปให้แม่เนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่ คนมีปัญญาสมควรทำมากกว่า แต่ว่าพอยึดความในความถูกต้องเนี่ย ของกูของกูเนี่ยมันก็เลย กลายเป็นทำในสิ่งที่ดูจะไม่ถูกต้องขึ้นมา ที่จริงจะว่าแต่การไม่ยอมคนแปลกหน้าเลยนะ แม้กระทั่ง คนที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกัน หรือคนที่ เป็นสามีภรรยากัน บางทีไอ้ความ ยึดมั่นถือมั่นว่ากูถูกกูถูกเนี่ย จนถึงขั้นไม่ยอมกันเนี่ยมันก็นำไปสู่ ความเสียหายได้นะ อย่างมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ย ก็เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆนะก็ใหม่ๆที่ว่านี้ก็ สองสาม เดือน ความรักยังหวานชื่น แล้วทั้งสองนี้ก็ตกลงว่าจะ ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ บ้านนี้เนี่ยภรรยาก็ออกแบบเอง ออกแบบรวมทั้งตกแต่งภายในด้วยวัสดุอุปกรณ์สี ของพื้นของผนังนี่ตัวเองก็ภรรยาก็ออกแบบเองรวมทั้ง ลาน หรือระเบียง ที่อยู่ติดกับสวน เธอก็ ออกแบบนะ ลวดลาย โดยใช้กระเบื้องเนี่ยมาวางเป็น เป็นลวดลาย สวย แล้วก็ ฝากให้สามีเนี่ยไป ติดต่อผู้รับเหมามา เรียงกระเบื้อง แต่ปรากฏว่าพอเรียงเสร็จกระเบื้องแผ่นหนึ่งเนี่ยมัน มันผิดที่ผิดทาง ช่างรับเหมานี่เรียงกระเบื้องผิด ไปแผ่นหนึ่ง ภรรยาเห็นก็ไม่พอใจ นะก็ ถามสามีว่าเนี่ย คุณคุยกับเขาหรือเปล่าเนี่ย เรื่องการเรียงกระเบื้องเนี่ย สามีก็ตอบว่าคุย คุยแล้ว แล้วคุณให้เขาดูแบบ ที่ชั้นล่างไว้หรือเปล่า สามีก็ตอบว่าให้ดูแล้วแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้ว ภรรยาก็ถามว่าคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าอธิบายได้ถูกต้องเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ สามีก็บอกว่าเนี่ย พูดแล้วอธิบายแล้ว เขาเป็นมืออาชีพเนี่ยไม่ต้องพูดมากหรอก ภรรยาก็เลยย้อนไปว่าเนี่ยก็ถ้าเป็นมืออาชีพทำไมมันเป็นแบบนี้ ฉันไม่น่าไว้วางใจคุณเลย คราวนี้สามีก็เริ่มขุ่นแล้วนะ เริ่มโมโหแล้ว ก็บอกว่าก็บอกเนี่ยก็ตอนที่เขาเรียงเนี่ย วางกระเบื้องเนี่ยคุณก็อยู่เนี่ย คุณก็อยู่บ้านเนี่ย ทำไมคุณไม่มาดูล่ะตอนที่เขาทำ ภรรยาก็บอกว่าฉันจะมาเฝ้าดูเขาทำตลอดเวลาได้ยังไง ฉันก็มีงานเยอะแยะ สามีก็เลยย้อนไปว่าเนี่ยแล้วคุณจะมาโทษผมได้ยังไง โถเรื่องแค่นี้เองมาทำเป็นเรื่องใหญ่ได้ คราวนี้ภรรยานี่โมโหเลยนะ คุณว่าเรื่องแค่นี้เหรอ เนี่ยฉันอุตส่าห์ตั้งใจ ทำงานนี้มา ไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนเลย คุณเองนี่ไม่ช่วยอะไรเลย เอาแต่ ดูซีรีส์นะ สามีโมโหแล้วก็เลยพูดตัดบทเลยงั้นก็แล้วแต่คุณสิ บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย เลิกคุยกันเลยนะไม่คุยกันเลย มึนตึงกันเป็นอาทิตย์ เพราะ กระเบื้องแผ่นเดียว กระเบื้องวางผิดแผ่นเดียวนี่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันความถูกต้องของตัว แล้วก็พยายามชี้ว่าอีกฝ่ายนี้ผิด นะ พอไม่ยอมกันเนี่ยก็กลายเป็นว่า ไอ้ความรักที่ มันมีมันก็เสื่อม มันก็น่าหัวนะ หันหลังให้กันมึนตึงกัน เพียงเพราะกระเบื้องแผ่นเดียว นี่ถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งยอมนะ ยอม มันก็คงจะ ความรักนะความสัมพันธ์ก็จะยังราบรื่น แต่ก็ต่างฝ่ายก็ต่างก็ถือว่าฉันถูกฉันถูกเธอผิด ก็เลยไม่ยอมพอไม่ยอมเขาก็เลยลืมลืมนึกถึงสิ่งที่สำคัญกว่า ระหว่างกระเบื้องแผ่นเดียวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ย อะไรที่มันสำคัญกว่ากันนะ ในยามที่ สมองโปร่งมีสติมันก็รู้นะว่า กระเบื้องแผ่นเดียวมันจะทำลายความสัมพันธ์ได้อย่างไร จะยอมให้กระเบื้องแผ่นเดียวทำลายความสัมพันธ์ได้อย่างไร แต่พอ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเพราะ ถือว่าตัวเองถูก อีกฝ่ายเนี่ยผิด พอไม่ยอมกัน กระเบื้องแผ่นเดียวก็ทำให้ความสัมพันธ์นี่มันร้าวฉาน ยังดีนะที่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ย นะ ก็เริ่มยอมกันแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็ขอโทษกัน ว่า พูดแรงไปหน่อย นี่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมกันเนี่ยก็ถือว่าฉันถูกฉันถูกหรือกูถูกเนี่ย นะก็คงจะ อยู่กันยังไม่มีความสุข คนเราก็เป็นอย่างนี้นะ พอยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกู มันก็ไม่ยอม พอยึดมั่นว่ากูถูก หรือว่าความคิดเห็นของกูเนี่ย ถูก ปล่อยให้อัตตาครองใจมันก็ลืมลืมสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า อันนี้เราเป็นเพราะหลงนะก็เลยลืม หลงยึดนะในตัวกูของกูหลงยึดว่ากูเก่ง หรือว่าหลงยึดว่า ความคิดของกูถูก นะ มันก็เลย ลืมหรือมองข้าม สิ่งอื่นที่สำคัญกว่า ในแง่นี้เนี่ย นะ เจ้าของบ้านที่เป็นแชมป์หมากล้อมนี่ก็ถือว่า แกก็แน่นะทั้งที่ แกก็เป็นคนที่ชอบโอ้อวดเหมือนกันนะถึงขนาดติดป้ายไว้ ที่หน้าบ้านว่าเป็น แชมป์หมากล้อมอันดับหนึ่งของแผ่นดินเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าคุยโม้นะเพราะมีอัตตา แต่แกก็ ฉลาดพอที่จะไม่ให้ อัตตาครองใจ พอนึกถึงสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า ก็เลย ยอมแพ้ได้ ยอมแพ้ให้กับแม่ทัพเพราะรู้ว่าแม่ทัพเนี่ย กำลังจะไปทำศึกสงครามเพื่อแผ่นดิน ถ้าทำให้แม่ทัพ เสียกำลังใจเพราะพ่ายแพ้หมากล้อมเดี๋ยว ผลเสียก็จะตกกับบ้านเมือง นี่เรียกว่ารู้จักคิดนะ แม้จะมีอัตตา หรือว่ามีความยึดมั่นถือมั่นกูเก่ง แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันคลองใจ เมื่อถึง เมื่อถึงจังหวะหรือเมื่อถึงเวลาก็รู้จักยอมได้ คนเราเนี่ยนะ ถ้าไม่รู้จักยอมนะ มันก็อาจจะ ทำในสิ่งที่ ถูกคนหัวเราะเยาะได้นะ ว่า โง่หรือขาดปัญญาอย่างหนุ่มที่ไปยืนขวาง ไปยืนบนสะพานโดยที่ไม่ยอม หลีกทางให้อีกคนหนึ่ง เพื่อตัวเองจะได้ รีบไปเอายาไปให้แม่ มันไม่ใช่แค่ว่า กลายเป็นคนโง่ในสายตาของคนทั่วไปเท่านั้นแต่บางที อาจจะเจอความเสียหายมากกว่านั้น ก็ อย่างเช่น สามีภรรยาที่ มึนตึงกัน จนกระทั่ง แทบจะ ไม่หันมาคุยกัน ยังดีนะที่ยังรู้ตัว แต่บางคู่นี่ก็อาจจะ เลิกลากันไปเลย เพียงเพราะ กระเบื้องแผ่นเดียวนะ พอไม่ยอมกันเนี่ยแม้กระเบื้องแผ่นเดียวก็ทำให้ ความสัมพันธ์ร้าวฉานได้ เรื่องจริงมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ คนเราถ้าไม่ยอมกันเนี่ยความเสียหายอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ อย่างชายคนหนึ่งเนี่ยพาครอบครัว นะ ขับรถไปบนถนนหลวงด้วยความเร็วสูง บอกว่า เลน หรือถนนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย รถก็แล่นมาเร็วเหมือนกัน มีช่วงหนึ่งเนี่ยมันมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ แล่นแซงรถทัวร์ แซงพ้นแล้วนะแต่ว่ารถคันนั้นเนี่ยก็ยัง ยังมาอยู่ในเลนของ รถคันแรก ชายหนุ่มที่เป็นคนขับรถคันแรกเนี่ย เห็นรถบรรทุกนี่กำลังพุ่งเข้ามา ในเลนของตัว แทนที่แกจะ หลบหรือหลีกข้างทางนะ กลับพุ่งต่อไป ไม่เหยียบเบรก เพราะอะไรเพราะบอกว่า ฉันถูกเนี่ยนี่เลนของฉัน ไอ้คนที่ไอ้ไอ้คนที่ควรจะ หลบเนี่ยคือไอ้รถข้างหน้านี่แหละ เพราะมันไม่ไม่ใช่เลนของมัน นะ ฉันถูก ฉันไม่หลบ ถ้าหากว่า ยังคิดแบบนี้ต่อไปแล้วก็ ไม่ยอมหลบอยู่ข้างทางจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ประสานงานเท่านั้นแหละ เพราะอีกฝ่ายนึงก็ไม่ยอมเหมือนกัน ในสถานการณ์วันนี้ การยอมเนี่ย มันเป็นวิธีของคนฉลาดนะคนที่มีปัญญา พอรู้ว่าถ้าไม่ยอมเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น และมันไม่ใช่แค่ตัวเองนะที่เดือดร้อนนะ ครอบครัวที่พามาด้วยเนี่ยก็จะเดือดร้อนไปด้วยลูกก็ดีสามีภรรยาก็ดี หรือพ่อแม่ก็อาจจะต้อง มีอันเป็นไป เพียงเพราะตัวเองเนี่ยไม่ยอม ถามว่าทำไมไม่ยอม ก็เพราะกูถูกไง นะมึงผิดมึงต้อง หลบให้กูต่างหาก แม้บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยต้องรู้จักยอมบ้าง แม้ว่าจะถูกหรือแม้ว่าจะเก่ง นะแต่ว่า อย่าให้ความยึดมั่นถือมั่นใน ความเป็น ความเก่งหรือความถูกของตัวนี่มัน ทำให้มองข้ามสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ของส่วนรวม หรือว่า ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน หรือว่าสวัสดิภาพของ คนที่เรารัก